สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Isuzu TFR ปี 1992 ดีไซน์ภายนอกครับกระจังหน้า กระจังหน้าก็จะเป็นขนาดใหญ่ โลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ ไฟหน้าก็จะเป็นโคมสีเหลืองนะครับ กระจังหน้า หรูหราครับ มีไฟข้างล่างด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ข้างๆนะครับผม กระจังหน้าของโครเมียมนะครับ นี่ น็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีเลยขยับเลย ล้อแม็กลาย two-tone มาเลยนะครับ นี่อักษรคำว่า Isuzu TFR นะครับ กระจกมองข้าง ก็จะเป็นสีดำเงา ตัดกับดำด้านนะครับ มือจับประตูก็จะเป็นโครเมียม อักษรคำว่า Space Cab นะครับ นี่อักษรคำว่า Space Cab นะครับ ฝาถังน้ำมัน รูกุญแจมาเลยนะครับ ล้อหลังเช่นเดียวกันครับ นี่ อักษรคำว่า direct injection นะครับ ไฟท้ายจะเป็นขอบโครเมียมนะครับ นี่แล้วพาไปดูด้านท้าย กันชนหลังมีให้นะครับ มือเปิดฝากระบะท้ายนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อักษรคำว่า Isuzu ครับ แม็กไลเนอร์มีให้นะครับ แม็กอาร์อยู่เดิมๆ น็อตไม่มีขยับนะครับ นี่นะครับ โอเค น็อตรถสีเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับ มีหูให้เกี่ยวตรงนู้นด้วยครับ มัดของไว้ครับ ไปดูภายในห้องโดยสารครับ มาดูภายในห้องโดยสารครับ นี่นะครับ เลขไมล์คันนี้ครับแผงประตูด้านข้างหรูหราครับ ช่องแอร์มี4ช่อง เบาะหนังที่นั่งอยู่นะครับ แบบนี้เลยพวงมาลัย มีไฟเลี้ยวมีไฟฉุกเฉิน มีที่ปรับไฟ นะครับ แล้วก็มีที่เป่าน้ำฝน เกียร์แมนนวล ที่วาง ขวดน้ำ มีที่เปิดไว้ใส่ของแล้วก็มี วิทยุ มีเบรกขึ้นนะครับ มีที่ปรับแอร์มี คลัตช์เบรกแล้วก็คันเร่ง แล้วพาไปดูห้องโดยสารข้างๆครับ ไปต่อไป โอเค ออปชั่นเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับ ออปชั่นอยู่เดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับ มาดูห้อง ข้างๆกันบ้างครับ มีที่วางของตรงนี้ด้วยครับ มีของวางตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นที่เก็บเอกสารนะ เป็นประมาณนี้นะครับ มีคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ มีที่วางขวดน้ำอยู่ข้างหลัง นี่สองฝั่งเลยนะครับ ไป พาไปสรุปราคากับ Isuzu TFR ขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งครับ ไป มาสรุปราคากับ Isuzu TFR ครับ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับ ผมรถยนต์มือสองอุดรธานีต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ